สวัสดีครับ พบกับเราช่องพ่อใหญ่ทองคำ channel ครับผม ตอนนี้ก็ถึงตอนที่จะอาบน้ำให้พ่อใหญ่ แล้วก็พาพ่อใหญ่ย้ายหลักนะครับ ตอนเย็นๆ ยามเย็นแล้วนะครับ นี่บริเวณ ตรงที่พ่อใหญ่อยู่นะครับ ก็เป็นน้ำประมาณนี้นะครับ เอาตรงนั้นกระล่าง ไม่ต้องไปลงน้ำสระหรือว่าน้ำคลองใหญ่ๆ เลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้นี่ก็เป็นแม่น้ำมูลนะครับ น้ำฝน เมื่อกี้เราก็ไลฟ์สดอยู่นะครับ แต่ว่า <laughs> ไม่มีสัญญาณนะครับ อ้าว อาบไปเรื่อยๆ สาดไป
อาบไปเรื่อยๆ คนสาด
อาบข้างบนด้วยข้างล่างด้วย วันนี้ก็พร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะครับผม เด็กๆ สวัสดีครับหรือยัง เด็กชายภูมิ
สวัสดีครับ
ข้างบน ครับ ออโต้ ฟีโน่ น้องพัด น้องภูมินะครับ วันนี้ครบทีมเลย มาพ่อใหญ่
หมุนเลย
หมุนไปทางบนไหน หมุน อาบน้ำคลอง อาบน้ำสระ อาบน้ำตามป่าเนาะพ่อใหญ่ อยู่ป่าแล้วก็เหมือนช้างป่านั่นแหละครับผม อาบน้ำกลางป่ากลางดงนะครับ แล้วก็หาหญ้ากินตามป่าตามดง ตามธรรมชาติ เอาสำนั้นละ นี่ครับ อาบน้ำก่อน ฮะ <laughs> รองเท้าก็หาย นี่คือทางข้ามมานะครับ ข้ามมาหาพ่อใหญ่ นี่ดูความลึกของน้ำก็ประมาณนี้นะครับ แล้วไอ้เจ้าตัวเล็กๆ ข้างหลังนั้นเกือบจะท่วมหัว
เอาเล่นน้ำหน่อยเด้อ
อ้าว สาดข้างบนด้วย โอ้ นี่คือความสุขของเด็กๆ นะครับผมที่ได้มาหาช้างนะครับ นานทีปีหนจะได้มาขึ้นพ่อใหญ่ เป็นช่วงฤดู ช่วงปิดเทอมด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่น้ำเยอะนะครับ น้ำขึ้น กลางวันเราก็จะให้พ่อใหญ่อยู่ติดน้ำนะครับ แต่กลางคืนเราก็จะพาขึ้นข้างบนนะครับผม ไป นี่ครับน้ำถึงตัว ถึงอะไรนะ ถึงท้องพ่อใหญ่เลย แล้วคนเราล่ะครับผม นี่ครับ เปียกถึงสะโพกเลย ไปเลยนาย ไปเลย ไปเลย แต่ก่อนตรงนี้ไม่มีน้ำเลยนะครับ เดินสบาย ก็ตั้งแต่เรามาวันนั้นแหละครับ เราก็ไม่ได้มาอีกเลย แล้วก็ น่าจะอาทิตย์กว่าๆ 2 อาทิตย์ได้แหละนะครับ เพิ่งได้ลงมา 2 อาทิตย์ได้อยู่ เพิ่งได้ลงมาก็ยังไม่ลดเลยน้ำ ไม่มีวี่แววว่าจะน้ำลงหรือว่าลดลงเลย เอาเบาๆ ครับ เบาๆ ครับ ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครครับ ก็มีเด็กๆนะครับ มาอาสาขึ้นวันนี้ น้องภูมิก็ตักสาดน้ำให้ คือความสุขของเขานะครับ เขาได้มาหาช้าง นี่นะครับ น้ำก็เยอะ กลางวันก็พออยู่ได้อยู่ครับ แต่กลางคืนเรากลัวนะครับ กลัวเวลามีน้ำมีอะไรมาเราไม่รู้นะครับ เราไม่ได้ลงมาดูเนาะ เอาผมขึ้นไหม ขึ้นหลังบ่ เอาให้นอนลงเร็ว เอานอนลง ขาหลังนอนลงน้ำ เอาลงเร็ว ขาหลัง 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 เออ มาขึ้นตั้งพี่ พี่ขึ้นตั้งพี่น่าจะขึ้นง่าย เหยียบขานี่ ไหว้พ่อใหญ่ก่อน ก่อนขึ้น ถือ เอาถือเร็ว ขวัญใจเด็กๆนะครับพ่อใหญ่นี่ ไป ค่อยๆ เออ ค่อยๆขึ้น ไป เดินไป ก็ <laughs> ไปแบบนี้นะครับ ดูแลกันไป แล้วแต่เด็กๆจะพาไปไหน พ่อใหญ่ก็ไปได้หมดนะครับผม ไปขวาก็ได้ นี่ขวาออกขวาเลย ขวาสุด เดี๋ยวไปดูครับว่าหลักตอนกลางคืน พ่อใหญ่จะอยู่หลักไหนนะครับ แล้วก็หญ้าจะเยอะแค่ไหนนะครับผม ก็นานหลายวันแล้วนะครับ ได้ลงมาเที่ยวป่า มาอยู่กับธรรมชาติบ้างเนาะพ่อใหญ่ คลายเครียดนะครับผม เหมือนคนเราได้ไป ก็อย่าไปขี่เข้าไปหาหนามที่ละ หัวมีหนาม ก็หนามเยอะนะครับ หนามค่อนข้างเยอะ หนามไผ่ หนาม ต้องใช้ความระมัดระวัง กลางวันก็ให้เล่นน้ำนะครับ เล่นโคลน กลางคืนเราก็จะให้ไปอยู่บนเนินนะครับ เดี๋ยวตามไปดูนะครับผม แม่ๆว่าหญ้าพ่อใหญ่จะเยอะแค่ไหน จะบุฟเฟ่ต์แบบไหนนะครับวันนี้ นี่อัดสีเลย ตำรวจจับไหมนี่ ไป เดี๋ยวตามไปดูนะครับผม ไป เดินไปไหน เดินไปเรื่อย กินไปเรื่อยนะครับ โอ้ กว่าถึงหลักกลางคืนก็อิ่มพอดีแล้วพ่อใหญ่ ล่ามได้ เดี๋ยวไปล่ามป่าข้าวเลย เดี๋ยวไปกินบุฟเฟ่ต์วันนี้พ่อใหญ่ เดี๋ยวผมจะพาพ่อใหญ่ไปกินบุฟเฟ่ต์นะครับ แบบไม่ต้องจ่าย หญ้านี้เยอะแน่นอนนะครับ รับประกันเลย ในค่ำคืนนี้พ่อใหญ่นี่อิ่มแน่นอน พ่อใหญ่นี่แรงเยอะมากนะครับ ช่วงนี้จะรู้สึกว่าจะล่ามหลักเล็ก ๆ ไม่ได้แล้ว มีแรง แรงเยอะแล้วก็เล่นหลักเก่งมาก ไป ใกล้จะถึงหลักตอนกลางคืนแล้วนะครับผม ตามไปดูกันเลยครับ ว่าบุฟเฟ่ต์พ่อใหญ่จะเยอะแค่ไหนนะครับวันนี้ โอ้โห นอนเรียบร้อยให้เด็กๆ ลงเลย เอารีบลงวะ เดี๋ยวเฮ็ดไปเล่นไปพุ่ม รีบลง รีบลง ก็เอาลงไปหมดนั่นแหละ ไก่ช้างลุกขึ้น เออ ลุกขึ้น เย้ ยังพากันเฮ็ดเล่นอยู่ เอาโซ่ลง เอาโซ่ลง นี่แหละครับผมที่ผมบอกว่าบุฟเฟ่ต์นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูรอบๆ นี่คือป่าข้าวนะครับ ป่าข้าวหนึ่งป่าเลย 1 ไร่เลยนะครับ สำหรับพ่อใหญ่เลย เพราะว่าถ้าเอาไว้ก็ไม่คุ้มค่ารถเกี่ยวนะครับ มาลาม พุ่ม ไม่คุ้มค่ารถเกี่ยว เอา งั้นมาถือกล้อง เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการล่ามช้างให้เด็กๆ ก่อน มา ถือรถตามพี่มา
ครับ
ตัวโยมีสองตัว เออ โอ้
เมื่อกี้รถไฟตำกันนะครับ
ไปกว้างๆ กว้างๆ ไปทางนู้น เออ
ล่ามขาหลังไง
ล่ามขาหลังเลย
ครับ
ยาวๆ เลย ให้กินเต็มที่ เมื่อกลางวันก็ล่ามขาหลังนะครับ ว่านึกว่าจะไม่มีแรงไป แล้วก็เอาไม่อยู่อีก หลักไป
หลักนี่จะเอาอยู่อยู่วะ
อยู่อยู่ครับ หลักใหญ่ เพราะว่ามีหญ้า มีหญ้าขึ้น เวลาพูดเสร็จเขาไม่ให้พูดว่า ช้างหลุดช้างอะไรนะครับ พวกเขากันพูดนะ สิ่งไม่ดีอย่าพูด
โอเคครับ
เราอย่าพูดสิ่งที่ไม่เป็นมงคลนะครับ คือเวลาเราเข้าป่าคนเฒ่าคนแก่บอกว่า ห้ามพูดสิ่งที่ไม่เพราะหรือว่า โอ้ ไม่เอาตัวนี้ดีกว่า
ตัวนู้นดีกว่า
ต้นใหญ่ดีกว่า
ครับ นี่ครับ
ถ้าไม่มั่นใจเราจะไม่ล่ามต้นเล็ก ต้นใหญ่เลย จำไว้นะ ผมพวกมัดง่ายเลย
ล่าม ล่ามอีกต้นไหมพี่แจ็ค
ฮะ
ล่ามต้นนี้ดีกว่า
ไม่ต้อง นี่ก็อยู่แล้ว
เท่ๆ เลย เออ ยุง ยุง
ถ่ายให้แม่ๆ ดูนะครับผม บุฟเฟ่ต์พ่อใหญ่
นี่ครับ
โอ้โห สุดยอดเลย
ประมาณกี่ไร่นี่พี่แจ็ค
ทั้งหมดนี้ 5 ไร่ครับ
ทั้งหมด 5 ไร่ครับ
แต่ว่าน่าจะกินแค่ไร่เดียวนี่แหละ มันไม่คุ้มค่ารถเกี่ยวนะครับ สาธุเด้อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย อย่าที่อย่าทางจะปาจะคอยลูกหลาน ขอพักขอเซาขอลำสั่งเด้อ บัดนี้สาธุ ปกปักรักษา ทุกคนต่างๆ เด้อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ นี่ครับ โอ้โห
บุฟเฟ่ต์ครับ
ยอดเลย ไป เราก็เสร็จแล้วครับผม เสร็จภารกิจแล้ววันนี้
ลง
อ่ะ
ลง
ให้เด็กๆ ลงกัน
เอานอนขาหลังด้วย
พ่อใหญ่ก็จะพักผ่อนนอนหลับตรงนี้นะครับ คืนนี้ เอารีบลงครับ โอ้โห พี่โน่
ลง
เออ ลงให้เร็ว ลงช้าง ลงให้เร็ว ลงแล้วลงไปข้างหลัง
ลง
ระมัดระวังด้วย เออ
รองเท้าพวกเองเหรอ
อ้าว ไปเอารองเท้าด้วย
พัดมาหมดเลยพัด
ระวังโซ่ทางเด้อ โอ้ย คนก็ตัวเล็ก เร็วๆ วะ เร็วๆ วะ รีบเดินมาทางนี้วะ ลงโซ่ <laughs> เด็กๆ ก็ชอบนะครับผม เดี๋ยวเอาแต่รองเท้าตัวเองไปเลย อ่ะ กินให้เต็มที่ไปเลยครับพ่อใหญ่ บุฟเฟ่ต์นะครับ บุฟเฟ่ต์ช้าง ไม่ต้องเสียตังค์ ไม่ต้องจ่าย นานี้ กินเต็มที่ไปเลย เอาครับ น้องโต้ ฝากช่องให้คุณพ่อหน่อยครับผม
ฝากติดตามช่องพ่อใหญ่ทองคำด้วยครับ สวัสดีครับ
<laughs> นี่คือความสุขของเด็กๆ นะครับ ที่ได้มาขึ้นพ่อใหญ่ เราก็มี ถ้ามีวาจาใดไม่สุภาพก็ต้องกราบขอโทษขออภัยแม่ๆ ด้วยนะครับ บางทีก็จะพูดรุนแรงหน่อย เพราะว่าเราจะสอนเด็กด้วยนะครับผม ให้รู้จักมีวินัยแล้วก็ฝึกการล่ามช้างขึ้นช้างนะครับผม ไป เดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับบ้านแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้นะครับแม่ๆ ครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของพ่อใหญ่ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ